แม้จะถูกไฟไหม้ แต่ก็ยังมีข้าวเหลือ สวัสดีครับ พบกับผม Thongpoon Buriram นะครับสำหรับวันนี้ ผมมีความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปก่อนผมนำเสนอ ข้าวธรรมชาติที่เป็นจุด มีฟางคลุมมีใบไม้คลุม นะครับ แต่ตรงนั้นเป็นจุดที่ ไฟไม่ไหม้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นจุดที่ถูกไฟไหม้แล้ว ถูกไฟไหม้พอ หลังจากที่มีฝนตกนะครับเขาก็ยังมีเมล็ดข้าวงอก ขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมากับส่วนหนึ่ง ฟางไม่ไม่หมด แล้วก็ส่วนหนึ่งเมล็ดเขาฝังอยู่ในดิน นะครับ จะสังเกตเห็นว่างอกเต็มไปหมดเลยพี่น้องครับที่เขียวๆนั่นน่ะ นะครับมีแต่ข้าว นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ นอกนั้นเป็นหญ้านะครับแต่ว่า มันน่าตื่นเต้นตรงที่ว่าในเมื่อมันงอกเยอะขนาดนี้ ถ้า มีความ ชุ่มชื้นอยู่ในระดับนี้ถ้าหากว่าสภาพอากาศไม่โหดร้ายจนเกินไปผมเชื่อว่า พวกเขาเหล่านี้อยู่ได้นะครับ และ เป็นต้นทุนการทำนาของผมในปีนี้นะครับอันเนื่องจากผมตั้งใจที่จะทำนา ธรรมชาติแบบนี้มานานหลายปีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาส นะครับ แต่ปีนี้ ผมมีโอกาสแล้วผมได้ ได้ทดลอง ที่จะทำ นาธรรมชาติข้าวธรรมชาติโดยใช้ข้าวธรรมชาติเนี่ย ในการทำ ทำนานะครับ โดยไม่ต้องไถนะครับโจทย์แรกคือยังไม่ต้องไถนะครับ พอมาเห็นต้นกล้าเขางอกขึ้นมาเองแบบนี้ ผมก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะแบบนี้เราไม่ไถเราไม่หว่านด้วยได้ไหมนะครับนอกจากไม่ไถแล้วเราไม่หว่านด้วยได้ไหมนะครับ นี่เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากนะครับสองอย่างนี้ ถ้าทำสองอย่างนี้ได้สำเร็จ ต้นทุนก็จะลดฮวบเลย นะครับ ส่วนจะทำได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆลอง ที่มีประสบการณ์ก่อนลองคอมเมนต์ให้ผม ให้หน่อยว่าเออผมคิดถูกไหมนะครับ สำหรับผมส่วนจะสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอติดตามผล ในการทำนาในฤดูกาลปีนี้นะครับ ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ